ผลพวงจากการให้ใบเหลืองประเทศไทยจากปัญหา IUU ไม่ได้กระทบเฉพาะเรือประมงพาณิชย์ในอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชเท่านั้นที่หลายๆกิจการต้องเลิกกิจการกันไปนะครับแต่ว่าล่าสุดมันยังลามไปถึงอุตสาหกรรมประมงทั้งระบบทั้งวงจรซึ่งมีเม็ดเงินหมุนเวียนไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทครับ ภาพที่สะท้อนได้ชัดเจนที่สุดคือภาพนี้คุณผู้ชม ที่เห็นเนี่ยคือโรงงานปลาป่นเนรมิตนะครับอยู่ที่ตำบลบางพระอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชก็สภาพถูกปล่อยทิ้งเหลือเพียงโครงสร้างแล้วก็หลังคาหลังจากที่โรงงานแห่งนี้ต้องปิดตัวลงไปเพราะไม่มีปลาป่นป้อนเข้าโรงงานนับตั้งแต่สหภาพยุโรปหรือ อี ยู ให้ใบเหลืองไทยในการทำประมงผิดกฎหมายขาดการรายงานและไร้การควบคุมหรือว่า IUU ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทำให้เรือประมงจำนวนมากไม่สามารถออกไปจับปลาได้ตามเงื่อนไขที่กรมประมงกำหนดจึงไม่มีปลาป่นป้อนเข้าโรงงาน ไม่ต่างจากอีกที่เลยครับคุณผู้ชมนี่คือโรงงานปลาป่นแสงเจริญก็ถูกปิดตัวลงไปเช่นกันปัจจุบันที่ตั้งโรงงานเนี่ยถูกรื้อทิ้งไปทั้งหมดแล้วเลิกกิจการถาวรครับแล้วก็กลายเป็นโกดังเก็บอุปกรณ์ทำประมง เจ้าของโรงงานปลาป่นเนี่ยบอกว่าก่อนสหภาพยุโรปเข้ามากดดันประมงไทยอำเภอปากพนังมีโรงงานปลาป่นมากถึงเจ็ดแห่งแต่หลังสหภาพยุโรปเข้ามาแล้วก็กรมประมงบังคับใช้พรกการประมงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับเรือประมงอย่างเข้มงวดทำให้โรงงานปลาป่นในพื้นที่ขาดแคลนวัตถุดิบอย่างหนักจากการที่เรือประมงไม่สามารถออกจับปลาได้ก็ทำให้โรงงานหลายแห่งต้องปิดตัวไปถึงหกแห่งครับ
หักเหก็น่าจะเป็น คดีไอ้ไอ้พวกนี้แหละเพราะว่าจำกัดการทำประมงอะไรพวกนี้ ตั้งแต่จำกัดคนมีระเบียบกฎเกณฑ์อะไรเข้ามา ควบคุม แล้วก็เป็น เป็นเรื่องเป็นราวอะไร ที่ว่าบีบเรือต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ คือผมดูเหมือนไม่ไม่ให้เวลาชาวบ้านไง ไม่ปรับตัวไงชาวบ้านเคยทำแบบนี้ปกติเอาแล้วคุณมาปุ๊บจะให้เปลี่ยนแปลงฉับพลันทันทีอะนะ ก็เหมือน อาจจะกระทบเยอะ
นอกจากโรงงานปลาป่นที่ต้องปิดตัวแล้วนะครับก็ยังมีธุรกิจโรงงานน้ำแข็งต้องปิดตัวไปเช่นกันแบบนี้ครับหลังจากที่ไม่มีเรือประมงเข้ามาลงน้ำแข็งส่วนโรงน้ำแข็งที่ยังเปิดกิจการอยู่ก็ต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบกิจการเพื่อความอยู่รอดกันไป นายกสมาคมผู้ค้าสัตว์น้ำเรืออวนลากนครศรีธรรมราชบอกว่าผลกระทบเศรษฐกิจประมงจากปัญหา IUU หลังเรือประมงจำนวนมากเลิกกิจการเพราะไม่สามารถที่จะออกจับปลาได้ตามเงื่อนไขที่กรมประมงกำหนดก็ทำให้โรงงานปลาป่นโรงน้ำแข็งแพปลาธุรกิจห้องเย็นอุตสาหกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องต้องปิดตัวกันไปเพราะขาดแคลนวัตถุดิบอย่างหนักครับ
ก่อนก่อน IUU นะครับ เรามีเรือประมงที่จับสัตว์น้ำแล้วเอาเข้ามาขึ้นท่าที่องค์การสะพานปลาที่ปากพนังเนี่ย เฉลี่ยเดือนหนึ่งต้องมี สองสามร้อยลำนะครับ เพราะฉะนั้นเรือที่จับสัตว์น้ำขึ้นสัตว์น้ำเสร็จเรียบร้อย เรือมาจอดที่ท่า ลูกเรือ เหล่านี้ได้กินได้ใช้ได้ซื้อขาย นะครับ เพาะเลี้ยง สัตว์น้ำได้ราคา นะครับ ได้ซื้อได้ขายมีกุ้งไปประมูลกันที่ตลาดสะพานปลาวันเป็นร้อยตัน นะครับ แต่วันนี้มันจบหมดแล้ว เพราะฉะนั้นกิจการในในเมืองในช่วงกลางคืนกลางคืนแทบไม่มีเลยจริงๆนะครับ คนรุ่นใหม่เลยอยู่ไม่ได้ด้วย
ก่อนสหภาพยุโรปเข้ามากดดันประมงไทยอำเภอปากพนังมีเรือพาณิชย์มากกว่า หนึ่งพัน ลำ แต่หลังจาก อี ยู ให้ใบเหลืองนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ยก็ทำให้เรือประมงพาณิชย์ที่ทะเบียนเรือไม่ตรงกับสภาพเรือ กลายเป็นเรือนอกกฎหมาย แล้วก็ไม่สามารถเดินเรือทำประมงได้อำเภอปากพนังก็เลยสภาพเป็นอย่างที่เห็นครับ เต็มไปด้วยเรือที่จอดทิ้งจมน้ำ ส่วนเรือที่มีอยู่ก็ต้องไม่ถึง ห้าสิบ ลำแล้วครับเศรษฐกิจอำเภอปากพนังได้รับผลกระทบอย่างหนัก แล้วก็ตอนนี้ลามเป็นลูกโซ่ครับ ทำให้เมืองปากพนังที่ไม่เคยหลับไหล ปัจจุบันกลับกลายเป็นเมืองที่หลับตลอดเวลานะครับ เงียบเหงามาก ผู้คนร้านค้าต่างพากันปิดบ้านตั้งแต่หัวค่ำ ธุรกิจก็ยากที่จะฟื้นตัวครับ